จะเลือกวิธีไหนขึ้นอยู่กับความหนาของกระจกตาและความแข็งแรงของกระจกตา ถ้าหนาพอและแข็งแรงพอ เราจะมีโอกาสได้เลือกมาก ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ถ้าจะให้หมอเลือกให้ตอนนี้หมอจะเหลืออยู่แค่ 2 วิธีเท่านั้น คือ Femto กับ SMILE จะเห็นว่า 2 วิธีนี้ทำไมหมอถึงเลือก เพราะว่ามันเป็นการใช้เลเซอร์ การใช้เลเซอร์มันมีความเป๊ะของตัวเลเซอร์มาก
ค่ะ
ยกตัวอย่างระหว่างที่เราทำเลเซอร์เนี่ยบังเอิญหลับตา เราจะตัดใหม่อีกทีเนี่ย วางเครื่องมือเพื่อจะตัดใหม่ซ้ำเนี่ยมันลงที่เดิมได้เลยนะแปลกแปลก ถ้าเราแม่นวางแม่น มันลงเป๊ะที่เดิมได้ อันนี้มันก็เลยบอกว่าคือถ้าเราต้องการความเป๊ะเช่น คนสายตาสั้นมากแล้วบังเอิญกระจกตาบาง แล้วเราอยากจะตัดแบบสัก100ไมครอน อันนี้มันก็จะให้ความเป๊ะได้ ขณะที่ใบมีดเนี่ยจะประมาณ120ถูกไหมอันนี้มันก็จะได้ หรือสมมติว่ามีคนเป็นต้อเนื้อแล้วเขาไม่อยากลอกต้อเนื้อแต่เขาอยากทำเลสิกเลยแล้วต้อเนื้อเขาอยู่ตรงหัวตา
ค่ะ
เราก็สามารถดีไซน์ flap เนี่ยให้เปิดฝากระจกตาทางด้านนี้หลบต้อเนื้อได้ นะอันนี้ก็เป็นการทำงานที่ดีแล้วก็ง่ายในการใช้เลเซอร์มาประยุกต์ในการรักษาตานั่นเองดังนั้นในเคสเนี้ย ก็คงจะเลี่ยงไม่ได้ที่จะแนะนำเป็น FemtoLASIK หรือ SMILE แต่ในขณะเดียวกันถ้ามาถึงแล้วมาตรวจเนี่ย จะต้องไม่กังวลถ้าหมอจะไม่ได้ชวนทำให้เป็น00หมออาจจะชวนทำให้เหลือสั้นไว้ข้างนึงเพื่อทำให้อ่านใกล้พอได้โดยที่พึ่งแว่นน้อยเช่นกันก่อนเพื่อดูว่าเราจะพอลดค่าสายตาไหวไหมถ้าไหวจะลดไหมจะทำยังไงดีอันนี้ก็จะนำไปสู่การพูดคุยกันต่อที่เขาเรียกว่า monovision เพราะฉะนั้นเคสเนี้ยเราอาจจะส่งข้อมูล monovision ให้ก่อน แล้วก็พอเรารู้ก่อนนะเวลามาตรวจเราจะได้ไม่ตกใจว่าโอ๊ยทำไมขั้นตอนมันเยอะกว่าคนอื่นเพราะเราต้องลอง monovision ด้วยนั่นเองแต่เคสเนี้ยคำแนะนำของหมอคือเลือก laser base ก็คือ FemtoLASIK หรือ ReLEx SMILE ถ้าชอบแผลใหญ่ก็ทำ Femto ถ้าชอบแผลเล็กก็เลือก ReLEx SMILE ถ้า จ้องนานไม่ได้ก็เลือก SMILE Pro